อายได้เด้อยังเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เปิดเสียงอายเบาเบาแน่เด้อนางสิมีแหงจะบอกมันด่าหน้าตากันล้อบันลังบ่บักใส่น้องมันแค่บ้าบางเงินเขามาคุยมันก็เลยแกร่ง เงินไอ้บ่ด่าหน้าตาบ่พานบันลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังเราใจคือกับเจ้าว่าผู้เขามาแต่ง เมื่อแรกนี่แหละก็สิเปิดสิทำการแสดงที่ตั้งเจ้าจนซอแจ้งกินแล้วแจ้งแม่นแสลงใจ
สวัสดีพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBAO POOK Channel เนาะมื้อนี้BAO POOK ก็สิมา นี่ทางหลังนี่ มาเที่ยวงานบุญเนาะในรอบ2ปี ในรอบ2ปีที่BAO POOK บ่ได้เล่นเนาะบ่ได้เที่ยว มื้อนี้ก็สิเป็นครั้งแรกเนาะสิมาเล่นข้างหลังนี่ สิไปเต้นเนาะสิพาพ่อพี่น้องไปเต้นมื้อนี้ ไป มาถ่ายคลิปเนาะมื้อนี้ ครั้งแรกมาเล่นบุญ ว้าวพี่น้องเอ้ย แล้วสิพาเข้าไป เบิ่งหมอลำเรื่องเนาะ คนนั่งเล่นไฮโลก็ได้เนาะนั่งเล่นเอียว นั่งเล่นน้ำเต้าปูปลา ว้าว
กว่าเก่า คุณก็ดีกว่าเก่า เนาะฝากต้อนกันไปสองสามผลงาน เป็นไหนอีพอหนาห้านข่อยยึดนั่งบ่ได้แล้วบ่พอมัน ลงแข้งลงขาแล้ว
เบิ่งเพิ่นเล่นไฮโลเนาะเพิ่นเล่นไฮโลพ่อแม่พี่น้อง
เอา ฮอดแจ้งได้เจ้ได้จังไปนอนเด้อ แต่ว่ากล้องเจ้าไฟเพิ่นตาใหญ่อยู่บ่ อ่ะเบิดซ้ำนี่อะไร ละเฮ็ดจังไดบ่เป็นแล้ว
อันนี้ขอแนะนำว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายเนาะแต่ว่ายามบุญยามศีลเพิ่นก็เล่นแบบนี้แหละ
เดโน มันก็เป็นน้ำเมียคือกัน มันเป็นมาตั้งแต่เข้าแล้วพ่อแม่เพิ่นพาเป็น ຈັກມັນກະເປັນຫຼັກບໍ່ໃຫຍ່ຄືລາວສາວບ້ານ ນ້ອຍແຕ່ຕາເດີເຈົ້າຢູ່ທາງໃດເລົ່າຜ່ານໄດ້ ລະແນວບຳແນວ ແນວບຳແນວຕໍ່ໄມ້ ຄວາມຊິໄດ້ສ່ຳກັບບໍ່ ເອີຍ ອອນຊອນ ອອນຊອນຜູ້ເຈົ້າຂອງ ເມື່ອຄີບອດວ່າ ອັນນັ້ນຂອງເຈົ້າບໍ່ ເອົາ ບໍ່ໄດ້ມອບໃຫ້ບ່າວພອນໄຊເນາະ ແລ້ວກໍພ້ອມນັກຮ້ອງຜູ້ຊາຍ ເອົາລອບສອງຄົນສອງຄົນ ມັນຈັ່ງເບິດໄວ ອີ່ແມ່ຢາກຟັງລຳດັບຕໍ່
ຄົນຫຼິ້ນໄດ້ເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາລອບສອງຄົນສອງຄົນ ເອົາ ບັດນີ້ພົບກັບບ່າວພອນໄຊ ແກ້ວຫານາມ ມາຝາກຕ້ອນພີ່ນ້ອງບ້ານເຮົາ ຕົບມືສວດໆ ນອນນານຳອ້າຍບໍ່ນໍ ນອນນານຳອ້າຍບໍ່ນໍ.
ຄົນມາທ່ຽວຫຼາຍອີ່ຫຼີ ຍອມຮັບເລີຍ. ເອົ້າ 1 2 3 ໂອ້ ອອກແມ່ນ ງາມແທ້ເດ້ກະ ອອກຫົກແຕ້ມ 1 2 3. ໄປບ່ອນໃໝ່ເນາະ ເບິ່ງຫຼາຍ ຜິດກົດໝາຍ.
ຂໍສຽງ
ໄປ ໄດ້ເວລາເຂົ້າເຕັນແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍ.
ໜາວເຂົ້າມາ ໃຈຊິຮ້ອນ ຫົວໃຈຍັງວ່າງ ໂສດອີ່ຫຼີ ບໍ່ແມ່ນເສດຖີ ຫົວໃຈຫ່າງໆ ຈຸເຈັບຢູ່ວ່າ ຊິມີຜູ້ໃດມາເອົາໃຈໄປຮັກສາສາວ.
ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີ ໂຄດຫຼາຍເລີຍ.
ມີເຂົາກໍໄປຕາຍ ກໍฉันเชื่อว่าอย่างเดิม ฉันล้อกันไปคืนนี้ สั่นกันไปให้พอดี แล้วเลิกไปวันพรุ่งนี้ สักไปดีกว่าที่เคย แค่ความโสดมันมาให้อีกครั้ง ถ้าคนมันรักกันจริง ไม่จริงดีนะ จะคิด ไปทำไมเราสองคนร่วมมือกัน ลองสักไปสักหนึ่งปีรอไอ้ใจคนที่ดีต้องมีสักวันต้องมีสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเราถึงแม้ว่าตอนนี้เธอยังไม่เป็นแม่เพียงเก่าในวันที่เราเสียใจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปแค่ว่าตอนนี้มันพักมันตั้งมาเริ่มต้นใหม่ก็เซ็ตน้ำตาเซก็ลุกขึ้นมาเดมาโยกย้ายให้คนที่ตายแต่ใจเดวันเวลาจะเป็นคนทุกอย่างมันเป็นคนและคนใส่ดวงจะมีวันเดียวกับเสียใจในบางอันวันโจเจริญก็ถ้าเขามาหากูแกกูสนใจ มันอีโมฮอกกันจริงมาที่มาบ้านเราตรงยังไงปะไม่สนใจไม่แกไม่สนใจน้ำยามันสนองดีไซน์โนมาในกายจะได้คนในแต่กูยังไม่ตายก็คาดความโสดมันกลับมาอีกครั้งไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวจะเชื่อมึงอย่างไงสลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดีแล้วในวันพรุ่งนี้สักไม่ดีคนที่เคยว่า
คนโคตรร้ายเลยพ่อพี่น้อง 2 ปีในรอบ2 ปีที่มาเที่ยวมาเล่นเนาะ
สิ่งก็คงไม่ชิไม่อยู่นะจะคิดมากไปทำไมเราสองคนร่วมมือกันลองสักไปสักหนึ่งทีรอยใจคนที่ดีต้องมีสักวันอยู่สายคนโสดคนโสดอยู่สายเนาะ โสดแท้ว่าเนาะสาวหนาวเวทีก็ได้ พบกับพิตตี้อูอะไร
ไป เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยเขาไปเต้นลำวงเนาะ สามสาจะมาสามสาวพ่อพี่น้องจึบจึบเจอเลยเริ่มเจิบเจิบ
อยู่บ่ล่ะ
ว้า
ผู้สาวโสดเอาโสด
คนเขาโคตรหลายพ่อพี่น้อง
โอเค อย่าแนบพันแนบนี่อย่าแนบพันแนบนี่หากินเผลอนี่อันบ่โสดก็มาบ่โสดเด้อ เขาเป็นบ่คีย์บอร์ด เอาบัวลอยแม่ฮักมหาเสน่ห์นะเนาะอาจารย์พี่น้องเพิ่นเข้ามาเอ้า เวลาบ่ว่ายังไหวใหญ่ห่างกันบนกันซึ่งมาเหาะจอดถึงกันแล้วสนั้นขออนุญาตรบกวนทั้งผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นบัดนี้เด้อ
งานบุญประจำปีเนาะโคตรหลายเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไป เอาว่าที่ไหนล่ะเอาเพลงหยัง บ่เอาเพลงหยัง เอาเพลงแดน โอ้ยเอาแดนอย่างเดียวว่าสั่นเนาะอาจจะน้อยกันเด้อถ้ารอบผู้ใหญ่บ้านก่อนที่สิจัดให้แดนแดนนี่ อุ้ย วันรักสองแสนกันมาเอาขออนุญาตรบกวนทั้งผู้ใหญ่บ้านเขาดอกบัดนี้เนาะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นมาหลายกันแล้ว
มื้อนี้สิพาเอาโป๊กจะพามารอเบิ่งผู้สาวสาวน้อยเนาะ
เนาะ สนั้นขออนุญาตรบกวนทั้งผู้ใหญ่บ้านเฮา เป็นเกียรติเฮียนเซินทั้งผู้ใหญ่บ้านเด้อบัดนี้เด้อขึ้นมาพันระเบียบสัวข้าวพร้อมทั้งเปิดงานงานบุญให้ทั้งพี่ทั้งน้องเขาได้บริสุทธิ์เป็นทางการเนาะเอาเฮียนเซินแน่ <laughs> ว่าได้คือขอเสียงเนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะเอาขอมอบเว้นที่นี่ให้ทั้งผู้ใหญ่บ้านเขาเป็นทางการเนาะ
เอาเจ้าสุขสวัสดีได้ ทางพ่อทางแม่ทางพี่ทางน้องได้เป็นทางได้ เพราะว่าทางทีมงานทาง FC เนาะ ทางวัยรุ่นหรือว่าสภาพสตรีหรือสภาพบุรุษเนาะ เพราะว่ามาบอลชื่อในกับขึ้นมานี่ แต่ท่านข้าพเจ้ากาชื่อว่าท่านแดนสมพงษ์เนาะ เพราะว่าในบ้านวัฒนธรรมเนาะ คนละวงนะ ເອົາ ຕໍ່ໄປນີ້ທາງຂ້າພະເຈົ້າກໍຊິປະກາດແຈ້ງການເຖິງບັນດາທ່ານບັນດາສະຫາຍທຸກໆທ່ານເດີພີ່ນ້ອງເດີ ປະກາດແຈ້ງການ ເພາະວ່າກົດລະບຽບໃນບ້ານເຮົາ ຈ້າ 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 ເນາະ. ອາຈານຂໍນ້ອມນະມັດສະການຄຸນພະວັດທະນະໄຕເນາະ ພໍ່ທ່ານສຸນທອນ ຈັນທະວັງໂສ ເນາະ ກຳມະການພັກແຂວງ ອະດີດພັກເມືອງ.
ສາລິກາລືມອັງ ສີ່ຫ້ອງຫົວໃຈອ້າຍຍັງເປັນວັງຕ້ອນຮັບແກ້ວ. ຈາກໄປແລ້ວ ນ້ອງແມ່ແກ້ວລືມຄອງ ລືມທຸກບ່ອນ ລືມຄອງ ລືມຄົນຮຽງມາ ລືມເຂົ້ານາ ຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ຕອນນີ້ມັນມາແມນ ຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ດຽວນີ້ມັນບໍ່ແມນ ເປັນການບໍ່ເປັນການພາສາຍຕາ ແລງລົງມາຕະເບີ ມັນຫ້າວໄປທ່ຽວເບິດຄືນກັບມາມີແຕ່ເມົາ ໄປທ່ຽວເບິດຄືນກັບມາມີແຕ່ເມົາ ບໍ່ຟັງຄຳເວົ້າ ບໍ່ຟັງຄຳຈາ ບໍ່ເອີຍລູກລາພະຍາ ຂອງແມ່ມືໜຶ່ງມືໜຶ່ງ ແມ່ງານບໍ່ເຄີຍແລ ໜຶ່ງມືໜຶ່ງຂີ້ຄ້ານຄັກແທ້ ລອງໃຫ້ແຕ່ເງິນແມ່ ທີ່ຖືກະໃຫ້ໃສ່ ຖ້າບໍ່ໄດ້ດັ່ງໃຈກະເຄຍ ມັນໂກດຫາແລະຂໍຕັງຈາກມຶງນະເຫັນໜ້າ ແລະຂໍຕັງຈາກມຶງນະເຫັນໜ້າ ໄອ້ຄົນຜູ້ຊາຍເທວະດາຊິບັນລາຍ ຊິບັນລາຍ. ເທວະດາຂອງແມ່ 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 ສຸກສຳລານແທ້ ລູກຮັກລູກແພງ ສຸກສຳລານແທ້ ລູກຮັກລູກແພງ ເທວະດາລູກຮັກລູກແພງ ເທວະດາລູກຮັກລູກແພງ ລູກຮັກລູກແພງ ລູກຮັກລູກຄູນ ລູກຮັກລູກແພງ ເທວະດາລູກຄູນ ມາອີກແລ້ວ ເອົາໃຫ້ ຄິດ ຄິດ ໄປ ລູກຊາຍເທວະດາເກີດມາບໍ່ສົນໃຈ ລູກຊາຍເທວະດາເກີດມາບໍ່ເອົາໃຜ ແຂ່ງລົດມໍເຕີໄຊໄປກະເຮມາ ໃຫ້ແຕ່ບ້ານເຂົາສັກໄປທົ່ວ ເອົ້າ ໄປທ່ຽວເບິດຄືນ ມໍເຕີໄຊກວາດເມືອງ ໄປທ່ຽວເບິດຄືນເລື່ອງ ມັນຊອກຫາເລື່ອງຫາໝໍລຳ ຕົວລອຍເປັນປະຈຳທີ ມັນສະໃຈ ໄປສອນແມ່ວ່າເທວະດາບໍ່ໃຫ້ໃສ່ ໄປສອນແມ່ວ່າ อ้ายได้เด้อ ยังเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออ้ายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแหงจะบอกกันด่าหน้าตากันล้อบันลังบ่บังใส่น้องมันแค่บ้างบางเงินเขามาคุยมันก็ลุยแกรง เงินไอ้บ่ด่าหน้าตาบ่พานบันลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังเราใจคือกับเจ้าว่าผู้เขามาแต่ง เมื่อแรกนี่แหละก็สิเปิดสิทธิ์ทำการแสดงที่ตั้งเจ้าจะสอดแจ้งกินแล้วแจ้งแม่แสลงใจเสียแดงไม่ฮีเสียดีไม่แห้งอย่าดื้อไม่แดงในคืนสวัสดิ์สั้นแต่เงินอายได้ดื้อยังเธอไม่แห้งที่หอดอายได้ดื้อ อยากเธอกอดกันกับเขาเว้ย ให้คิดฮอดผัวเก่าที่เคยสีเศร้าเดาแล เดินอายได้ดื้อ อยากเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแห้ง เอิ้นอายได้เด้อล่ะเด้อมือแรกเนี่ย คิดฮอดอายได้เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดผัวเก่าที่เคยตอกเศร้าเดาแล เอิ้นอายได้เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแห้งจะเอากันด่าหน้าตากันลงกันลังบ่บังใจน้องมันแค่บ้างบังเงินเขามาคุยมันก็ลุยแหวกโอ้ยไอ้บ่ได้หน้าตาบ่พันบันลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังเราใจคือกับเจ้าว่าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่แหละก็สิเปิดสิทำการแสดงกินตับเจ้าหนูซอดแทงแล้วจังแม่นแสลงแทงเสียแดงไม่ฮีเสียดีไม่แห้งอย่าดื้อไม่ได้ได้คืนสวัสดิ์รักแต่เงินอายได้ด้วยยังเธอมีแห้งที่หัวตายได้ดื้อ อยากเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดหัวเก่าที่เคยสีเศร้าสีแล เอินอายได้เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่ออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแห้ง เอิ้นสื่ออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแห้ง เอิ้นสื่ออายเด้อล่ะเด้อยามเธอมีแห้งเอาเขาสะดอกอ่ะ เฮ้ย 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 เอาเอ้ยเอาไม่ใส่มอนิเตอร์อีกแน่เด้อเจ้าหน่อย ให้เอา ใส่มอนิเตอร์หน่อย สี่พี่น้องบอก น้องเคยมีผัวมาแน่ละเด้ละเด้แถมน้องยังเก๋บอกให้ติดตามกับไผ เป็นคนมักมันผู้ใดมาสวนกับไป สองหลังลายใจ ให้จับให้บอยบ่ตี สิทำให้นาคิดไปคิดมาบ่แม่นแนวเห็นไอ้ไม่เอาซะเลยแซมัวลุย บ่ใจบ่พุ่งน้องกันมีสามี ถามไป ที่ว่าได้ ไอ้สิ สิน้องบ่เป็นของไปแต่ก็พอสิได้อยู่น้องไอ้สิ ตีน้อง น้องสิเฮ็ดได้ทุกอย่างพอแต่อายพอสิคันลำพอ มีสิ่งที่พอมันมา น้องเคยมีผัวมาแน่ละเด้ละเด้ช่วงละพักเพชรแม่กะแข็งสักมาถ้าไอ้น้องกะให้เฝ้าบอกมาบ่อยากเป็นภาระ ของชีวิตอาย ที่ถ้าไปดังคิดไปคิดมาบ่แม่นแนวเห็นไอ้บ่เอวเซเลเซมัวลุย บ่ใจบ่พุ่งน้องก็มีแต่หีถามไปพี่สิทาได้ ไอ้สิ น้องบ่เป็นของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้อง
นี่ พี่น้องเอ้ย ไฟดับสามเถื่อ อ่ะ สิอยู่ต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่เนาะ เอา คลิปนี้ก็คือสิขอจบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อเบิ่งเอาไว้เด้อ